สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ I CARE U PHONE TV นะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Stone Age Begins นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมเล่นมาทั้งหมด สอง สัปดาห์แล้วนะครับ สิบสี่ วันนะครับ ก็คือพอครบ สิบสี่ วันเนี่ยจะมีโอกาสได้ไข่เลือกตำนานนะครับ ไข่เลือกไดโนตำนานใบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เล่นมาพร้อมๆกันก็น่าจะได้ในวันนี้ด้วยกันเนาะ ก็ มาดูนะครับว่าไข่ไดโนตำนานเนี่ยเราจะเลือกตัวอะไรดีนะครับสำหรับไดโนระดับตำนานเนี่ยมันเก่งทุกตัวแหละครับ เอาจริงๆแล้วทุกๆทุกๆตัวในนี้ที่ให้เลือกได้เนี่ยมันก็เก่งหมดนะฮะ แต่ว่าเพียงแต่แต่ละตัวเนี่ยมีมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็เอ่อก็ต้องเลือกให้เหมาะกับทีมของของเอ่อผู้เล่นทุกท่านนะครับ ว่าอยากจะแบบเอ่อเอาตัวไหนไปเพิ่มนะครับ เพราะว่าอย่างที่อย่างที่รู้ครับว่าตำนานของเกมนี้มันได้ยากมากนะครับสำหรับยิ่งสายฟรีเนี่ยไม่ได้เปิดบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นดาวม่วงเนี่ยก็ลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องเอาตัวตัวมันเองมาเนี่ยก็ลำบากนิดนึง สำหรับ ตัวที่ผมมาแนะนำวันนี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำตัวนี้ครับเฮิร์บโลบี้ครับ ก็สำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่เอ่อที่เพิ่งได้เนี่ยในในระยะเวลา สิบสี่ วันก็น่าจะเล่นพอๆกันนะครับ ก็น่าจะยังไม่มีตัวฮิวอะไรที่แบบเก่งมากมายนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นไดโนประเภทรักษานะครับ อ่า ตัวนี้ที่ผมเลือกมาเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันสามารถรักษานะครับ skill ของมันเนี่ยสามารถรักษาพรรคพวกนะครับ แล้วก็มีการแบ่งพลังป้องกันของตัวเองให้กับพรรคพวกนะครับ แล้วก็รวมถึงยกเลิกสถานะผิดปกตินะครับ พวกมึนพวกแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยก็หายหมดเลยนะครับ skill ที่สองเนี่ย นอกจากที่มันโจมตีปกติมันจะมีโอกาสที่ใช้ท่าปีนหน้าผานะครับ กระโดดลงมาโจมตีแล้วเนี่ยมันทำให้พลังงานของเป้าหมายลดลงนะครับ ก็ทำให้เป้าหมาย ของเราเนี่ยมันทำมันใช้ท่า skill หนึ่งไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับ ท่าที่สามนะครับ เวลาเวลามันโดนโดนโจมตีเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ฟื้นฟูพลังชีวิตของ ของเพื่อนๆของเพื่อนๆเรานั่นเองนะครับ ก็รวมถึงยังเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ให้กับเพื่อนๆอีกด้วยนะครับ ส่วน skill ที่สี่เนี่ยมีโอกาสที่จะใช้อมตะนะครับ หนึ่งรอบนะครับ เมื่อเลือดของตัวเองเนี่ยลดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะใช้ท่าที่ทำให้เป็นอมตะทั้งหมดนะครับหนึ่งรอบนะครับ อ่า ก็แต่ว่ามันใช้ได้แค่รอบรอบรอบเดียวนะครับ ในการต่อสู้ fight หนึ่งนะครับ มันจะใช้ได้แค่รอบเดียว โอเค ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมแนะนำว่าน่าน่าจะมี เพราะว่ามันจะทำให้ผ่านด่านถ้ำมายาหรือว่าด่านต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับตัวแกะตัวนี้นะครับเอฟโรบี้นะครับ ก็มีสองธาตุนะครับที่ให้เลือกได้ก็คือธาตุลมกับธาตุดินนะครับ โดยส่วนตัวผมเลือกธาตุดินนะครับ เพราะว่าธาตุดินเนี่ยพลังป้องกันเยอะกว่านะครับ ก็แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเอ่อมาแล้วอยากได้ตัวแบบ พวกเอ่อมี skill นะครับ แบบโจมตีหนักๆแล้วก็มี skill ก็เอ่อเป็นพวกนี้ก็ได้นะครับนนกกคดหรือว่าซอเพียวนะครับ อ่ามันก็จะเป็นตัวที่มีมีทักษะที่ทำให้เอ่อคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นใบนะครับ ก็บางทีบางด่านเนี่ยเราเจอตัวที่มันมีฮิวอย่างเมื่อกี้เจอเจอตัวแกะเนี่ยบางทีตีแทบตายมันก็ไม่ยอมตายนะครับ เพราะมันฮิวตลอดเวลา ก็สามารถใช้ทักษะที่ทำให้ศัตรูเป็นใบนะครับทำให้ใช้ skill ออกมาไม่ได้ ก็มีโอกาสนะครับ หรือว่าเจอแรดเนี่ยครับเจอแรดบางทีมันใช้ท่าอมตะ อ่าตัวพวกนี้ฮะไลคูสบาราคูสพวกนี้ครับมันจะใช้ธาตุอมตะได้เนี่ยซึ่งถ้าเราไม่มีตัวที่ที่จะใบตัวละครของฝั่งศัตรูเนี่ยก็จะทำให้เราไปลำบากเหมือนกันนะครับต่อสู้ลำบาก หรือว่าถ้าเป็นพวกคอยาวครับพวกนี้ฮะดีโนสฟรีโทสหรือว่าบาคิโอสบาคิอุสนะครับได้หมดนะครับ ก็พวกนี้เนี่ยจะมี skill ที่ดีอย่างหนึ่งครับแต่พวกนี้จะเป็นสายประเภทป้องกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เต่าเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้มาก็ได้นะครับเพราะว่าตัว skill เนี่ยมันมันมีการที่ เมื่อโจมตีปกติเนี่ยจะมีโอกาสที่สร้างโล่พลังให้ไดโน่นะครับที่พลังชีวิตต่ำสุดเนี่ยสองหนึ่งหนึ่งตัวสองรอบนะครับซึ่งเวลาโดนโจมตีแล้วเนี่ยเลือดเอ่อเวลาโล่โดนโจมตีเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดให้กับตัวไดโน่ที่มีเกราะด้วยนะครับ skill แรกเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็น skill ที่เหยียบลงไปให้ศัตรูตัวหนึ่งนะครับมันทำให้ตัวนั้นเนี่ยหยุดการกระทำไปเลยหนึ่งรอบนะครับถ้าเกิดว่าเวลา พี วี พี กันเนี่ยเหยียบตัวกลางปุ๊บโจมตีตัวตัวของคู่ต่อสู้ได้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็พวกเอ่อ เอ่อมันจะมีทักษะการป้องกันเกี่ยวกับธาตุนะครับอย่างอันนี้เนี่ยมันแพ้มันแพ้ธาตุไฟนะครับเมื่อเจอธาตุไฟเนี่ยมันก็จะทำให้ความเสียหายของการโดนโจมตีลดลงไปด้วยนะครับแล้วก็พลังป้องกันตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็คือมันจะมีโอกาสแพ้ธาตุน้อยลงเองนั่นเองนะครับ อ่าส่วนอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูที่เป็นธาตุที่ตรงข้ามกับมันมันแพ้ธาตุมันเนี่ยพลังว่องไวลดลงนะครับอ่าหรือว่าไอ้พวกอันนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นธาตุดินก็คือลมชนะดินอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นธาตุอื่นนอกเหนือจากนั้นก็ว่องไวจะลดลง สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็อย่างที่เห็น เลือกเลือกได้เลยนะครับแต่ว่าในในส่วนตัวผมเลือกเอ่อเป็นตัวแกะไว้ก่อนนะครับอ่า พวกโมกาโรสโอกาโรสเนาะไอ้พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ปั้นจริงๆไม่ได้ปั้นโกดจริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเลือกไอ้สี่สี่ตัวนี้อาจจะข้ามไปก่อนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดชอบก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่เลย พวกไลคุสบาราคุสเนี่ยก็โอเคนะครับเหมาะสำหรับเป็นตัวแทงนะครับมันเป็นประเภทสนับสนุนนะครับแล้วก็มี skill ที่ทำให้เป็นอมตะ อ่า อันนี้ฮะรอบเวลาที่ใช้ปุ๊บก็คือ การโจมตีทั้งหมดของศัตรูเนี่ยจะไม่เป็นผลนะครับอ่าแล้วก็พลังชีวิตพลังป้องกันเยอะขึ้นนะครับมันอึดมากนะฮะ โอเคแล้วก็มีโอกาสที่จะตอบโต้ด้วยนะครับอย่างที่เห็นนะครับเมื่อถูกโจมตีจากไดโน่นะครับที่เป็นอ่าธาตุธาตุเดียวกันเนี่ยมันก็จะตอบโต้นะครับ ซึ่งทำให้พลังโจมตีของเป้าหมายเนี่ยลดลงด้วยนะครับ เป็นตัวที่เหมาะกับกับตัวแทงมากนะครับแล้วก็เนี่ยฮะมันจะมีทักษะที่แบบโจมตีเข้าไปแล้วทำให้ศัตรูเป็นหินนะครับแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันนะครับอย่างไลคุสไลคุสน่าจะเป็นน้ำแข็งนะครับ อ๋อมึนงงนะครับเป็นมึนงงก็เหมือนกันนะครับเป็นหินหรือว่ามึนงงนะครับ ก็เนี่ยฮะถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวที่เป็นตัวแทงดีๆก็แนะนำอันนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดอยากได้พวกตัวที่โจมตีหนักๆก็นี่เลยฮะสายกิโลกิโนเลดอนแล้วก็วีโนนะครับ ไอ้พวกนี้ ค่า อัดหนักมากนะครับแล้วก็ เอ่อเนี่ยฮะ ถ้า มึนติดมึนงงด้วยนะครับ นอกจากอัดหนักแล้วก็ติดมึนงงนะครับ แล้วก็รวมถึงเวลาโจมตีเนี่ยมันจะอัดไปโจมตีโดนข้างๆด้วยนะครับ สมมติว่าโจมตีตัวกลางเนี่ยมันจะโดน โดนทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยนะครับผม เนี่ยฮะนี่ แล้วก็อันนี้ครับเวลาเคาน์เตอร์ คือหมายถึงว่าเวลาที่หลบหลีกการโจมตีปุ๊บมันก็จะสวนกลับนะครับ ซึ่งหนักมากเลยทีเดียว เวลาโดนอัดมาแล้วมันจะสวนแบบรุนแรงมากเลยนะครับ เนี่ยฮะยิ่งเป็นธาตุที่แพ้ทางกันเนี่ยมันจะบวกค่าความเสียหายเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็ลองลองดูได้ครับว่าอยากได้ตัวไหนครับ แต่สำหรับตัวแรกเนี่ยผมแนะนำตัว Herb Lobby ไว้ก่อนครับ ตัวนี้โอเค อ่าโอเคแล้วตอนนี้ผมก็ขออัญเชิญตัว Herb Lobby มาใช้ในงานก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวเจาะลึกอีกทีนะครับ ว่าว่ามันควรจะอัพยังไงใส่ rune อะไรยังไงนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดแชร์นะครับ แล้วถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ถามมาได้ในคอมเมนต์เลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ